Quest เปลี่ยนอาชีพ Hi-Class นะ นี่ก็เล่นมาจนเลเวล99 แล้วฮะ ก็จุดพิกัดที่ต้องมาเปลี่ยนก็คือนี่ฮะเมืองจูโน่ครับผมก็กดนี่นะฮะกด World Map ขึ้นมาดูฮะปึ๊บ จูโน่ก็จะอยู่นี่เนาะ อยู่บริเวณด้านบนของเอมโบก แล้วก็อยู่ตรงซ้ายของฮูเกล แล้วก็ อยู่เยื้องซ้ายของอดิบารันนะครับผม วิธีมาก็ง่ายๆครับผมก็ warp ผ่านกาฟ้ามาฮะผ่านมาอดิบารัน แล้วก็สามารถ teleport ขึ้นมาที่จูโน่ได้เลยฮะ หรืออีกทางหนึ่งก็คือนี่ฮะ มันจะมีเส้นบอลลูนอยู่ครับ ก็ ทำการนั่งบอลลูนฮะ นั่งบอลลูนจากเมือง อิซุเดะฮะ เมืองนักดาบฮะ ยิงตรงมาที่จูโน่ได้เลยครับ แล้วก็ ไปได้ที่ปารีสอีกที่หนึ่งฮะ The Plain of Ida ฮะ อีกที่หนึ่งแล้วก็จะมีนี่ฮะ ยิงต่อไป ถ้าเกิดจะไปฮูเกลก็ยิงต่อจากจูโน่ไปฮูเกลได้ฮะ แล้วก็บินกลับอิซุเดะได้เหมือนกันฮะ โอเคครับ อันนี้จบเรื่องการเดินทางแล้วเนาะ ต่อไปฮะ เราก็ มาที่จูโน่ฮะ พอมาที่จูโน่เสร็จปุ๊บ เราต้องทำนี่ฮะ น้ำหนักตัวครับ ถอดของให้หมดเลยฮะ อัพ skill อัพ status ให้ครบฮะ อัพให้ไม่เหลือเลยฮะ อัพให้เกลี้ยงฮะ มีอะไรใส่ให้หมดฮะ พอยห้ามเหลือฮะปุ๊บ เนี้ยเอาหมดแล้วนะ แล้วก็ของฮะ ต้องทำน้ำหนักให้เหลือศูนย์นะฮะ ทำน้ำหนักให้เหลือศูนย์แล้วก็เอาเงินมา1,285,000เป๊ะๆเลยนะครับ ของที่มันมีน้ำหนักเราเก็บให้หมดเลยฮะอันนี้เป็นของอีเดนฮะไม่เป็นไรฮะ แล้วก็ถ้ามีสัตว์ขี่ก็กดปล่อยสัตว์ขี่ไปเลยฮะทีนี้เราก็เดินขึ้นไปฮะ เดินไปเลยฮะ ปึ๊บอันนี้มีสัตว์ขี่นะ ปล่อยนกไปเลยครับปึ๊บ เช่ามา10,000นะ ไปเลยฮะ เดินไปเรื่อยๆฮะ ไปตามทางของมันฮะ เสียงเพลงจะดังนะ ไม่เป็นไรฮะ นี่ฮะ เดินมานี่ฮะพิกัดนะฮะซ้ายบนฮะ ดูจากแผนที่ขวาบนนะฮะ พิกัดจะอยู่ตรงนี้ฮะ ถ้าเอาเป็นพิกัดเนาะทับ WHERE ปึ๊บ นี่ฮะ จูโน่ฮะ 92.317 ฮะ ทีนี้เราก็เดินเข้าไปเลยครับ ปั๊บ พอเดินไปครับ เราก็เดินมาทางซ้ายฮะ เดินไปเรื่อยๆฮะ ปึ๊บ นี่นับครับ นับห้องหนึ่งครับ เดินไปต่อครับ ปึ๊บ ห้องสอง เอ๊ะเอ๋ อะไรวะ อันนี้อะไรเนี่ย มี academy ด้วยเหรอ ไม่ใช่สิ นี่มันห้องพระราชาเลยเหรอ What the fuck เดินเกินแน่เลย อ่ะ มาฮะ ปึ๊บ ถึงห้องนี้นะ ปั๊บ ขึ้นบน อ่ะ คราวนี้เขามาเปลี่ยนกันนะ มา เราอัด คลิปอยู่ M เดินขึ้นไปเรื่อยๆเลยฮะ เดินขึ้นไปฮะ เดินขึ้นไปฮะ ปึ๊บ มาถึงตรงนี้ฮะ คุยฮะ บริจาคครับ 1,285,000 เซนีฮะ บริจาคฮะ เท่าไหร่ครับพี่ เปลี่ยนไฮคานฮะ เราได้ quest ไปแล้วนะ ได้เป็นไฮคานนะ เราได้มาแล้วนะ ทีนี้ฮะ เราเดินขึ้นไปข้างบนฮะ ขึ้นไปคุยกับสมุดครับ มีแสงออโรราสมุดแห่งเทพเจ้าฮะ ก็ทำการคุยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ตำนานเหล่านางฟ้าและนรก สู่วาคาร่าโดยวาคิลี่ ออเกติยศมอบชีวิตใหม่ให้ วาคาร่าฮะ ดินแดนแห่งอะไรสักอย่างเนี่ย โดยวาคิลี่ วาคิลี่คือผู้พิทักษ์ฮะ โดยทางการทั้ง ฝรั่ง เอายังไม่ได้ถูกทำลายไปหลังจากสงคราม ใครก็ไม่อยากจะเรื่องราวกับวาคิลี่และวาฮาร่า การบันทึกของข้า ปกป้องอันตรายหลังจากนั้น ปึ๊บปึ๊บ โอเคฮะ ได้ quest มาไหมเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะทำไมไม่ได้ quest เป็น Hi-Class ไปพบยิม Book of Jim ไปพบวาคารีแล้วกลายเป็นนักรบของวาคาร่า อ่าน Book of Jim Book of Jim อ่านแล้วนะ ยินดีด้วยสู่โลกใหม่ อะไร จะเปลี่ยน Hi-Class ฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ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 อ่ะคุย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 เสร็จปึ๊บอ่ะ ต่อนะ ไปต่อนะฮะเดินลงมาข้างล่างฮะ ตึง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  คุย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 เดินลงมาฮะเมื่อกี้ตัดลงมาข้างล่างนะฮะปึ๊บเดินลงมาเรื่อยๆฮะ มันจะมีพิกัดบอกฮะปึ๊บลงไปห้องใต้ดินฮะแป๊บ ตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  วะ เข้าไปในห้องเลยแป๊บ เจอทางสามแยกฮะ ปึ๊บมาทางขวานี่ฮะ ถ้าเจอทางสามแยกนะฮะให้เดินเข้าขวาล่างฮะแต่ถ้าเป็นทางสี่แยก เราจะเดิน ไปทางไหนก็ได้ฮะ ไปเรื่อยๆฮะจนกว่าจะเจอทางสามแยกนะฮะมันจะเป็นทางสี่แยกนี้นะจะมีช่องทางให้เดินนะฮะ ตึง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  เดินไปเรื่อยๆฮะ จะเป็นเหมือนอุโมงค์เขาวงกตใต้ดินนะฮะ กลับมาสี่แยกกันนะปึ๊บเดินมาอีกทางหนึ่งแฟบ แฟบ จนกว่ามันจะเป็นทางสามแยกฮะ เดินไปเรื่อยฮะ ฟึบ อันนี้เป็นเขาวงกต ปึ๊บ เดินกลับทางนี้ปึ๊บ เข้านี่อีกแล้ว ดีดี ดีดี เดินกลับทางนี้สิ แฟบ ว้า โอเค แฟบ นะ โอเคเป็นทางนั่นเรื่อยๆนะแล้วก็ต้องเดินเข้าไปเรื่อยๆนะ แฟบ ขี่หมูว่าไวจังเลย เข้าไปคนละทางกับเราแล้วฮะมาแล้วฮะเจอทางสามแยกแล้วนะ เดินเข้าซ้ายซ้ายกับขวาล่างฮะซ้ายล่างกับขวาล่างเรื่อยๆฮะจนกว่าจะพบสามแยกปุ๊บเข้าไปเลยฮะ เอ้า เวน มันไม่เข้าให้เราวะ เฮ้ยเวนแล้ว เชี่ยแล้วเนี่ย กดลบ quest หรือเปล่าเนี่ย อะไรละกดลบ quest ไปแบบเมื่อกี้ไม่รู้ไม่แน่ใจ นะลองดูอันอื่น อ๋อ ยังอยู่นะ โอเค ค่อนข้างนานเนี่ยห้องนี้ เอ้ยพากูไปสามแยกทีเหอะ ตัวพีชขี่หมูไปไหนแล้วไม่รู้นะ ไปไวมากเลย อ่ะ มาพบสามแยกแล้ว เดินเข้าห้องล่างเลยฮะ ปั๊บ ได้แล้วนะ มาถึงแล้วนะ ฮึบ มาเดินเข้าไปเลยฮะ เดินไปเรื่อยๆฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไปตามทางเลย ชั้นใต้ดินลึกมากฮะ โห อยู่แบบลึกของลึกของลึกเลยนะ เอ้ย ตรงนี้เดินระวังระวังหน่อยฮะ ค่อยๆชิดไปฮะ ปึ๊บ ตรงนั้นจะเป็นวาร์ปหลอกนะ วาร์ปแบบวาร์ปดักควายอ่ะ เวลาคนเดินมาปุ๊บไปชนปุ๊บจะเด้งออกไปตรงสี่แยกเลยนะ ค่อยๆเดินนะ ชิดมาปุ๊บ เข้ารูกลางนี่ฮะ เข้าเลยฟับ พอเข้ามาแล้วฮะ เดินไปเรื่อยๆเลยครับ เดินมาฮะ เอ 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 ทางนี้เนาะ มาขึ้นแท่นนะ ปึ๊บ มาคุยกับ Heart of Yamin ฮะ ปั๊บ ปึ๊บ เขาจะส่งเราขึ้นมาครับ เพื่อที่ อะไรเนี่ย วาฮาร่า ป้าใช่วาฮาร่าไหมอยากรู้ เอ้า ไม่ใช่ช่อง วาเคลลี่ฮอลฮะ The Hall of Honor ฮะ วาเคลลี่คือ นี่เป็นตำหนักวาเคลลี่นะ เดินขึ้นมาฮะ อันนี้อะไร Teleporter Paladin Champion นี่นะ อ๋อ Lord Knight High Priest นี่นะ จะมี Paladin Champion High Priest Lord Knight มี High Wizard Scholar เนี้ย Biochemist Mastersmith Sniper นะ Assassin Cross Stalker Gypsy Minstrel นะ เราเล่น Sniper ฮะ เราก็กด ไม่ต้องคุยฮะ ไปเลยฮะ เข้าไปเลย เข้าไปตำหนักฮะ ไปคุยกับวาเคลลี่ฮะ ข้ามารับพรนะ วาเคลลี่ เหมือนท่านจะปล่อยตัวเองภาระหนักวงในที่ยิ่งหนูพองไอเกียรติยศย่อมเมื่อท่านสิ้นโลก ปยานชื่อเสียงชีวิตของท่านได้แล้ว เทพธิดาปลดปล่อยไปเจอตัวท่านนะฮะ ประกาศเทพธิดาอาเวอร์ดานี่ เพื่อช่วยให้ความทรงจำแห่งเกียรติยศของท่านไว้ ออดแอดหน่อยเทพธิดาจะพาไปสู่ชีวิตใหม่ฮะ หนึ่ง สอง สาม ตูดิตูดีนะฮะ เปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยฮะ ปึ๊บ ให้เสื้อมาหนึ่งตัวฮะ ยินดีด้วยท่านได้เกิดใหม่อีกครั้ง เช่นบุคคลใหม่ และนี่คือของขวัญเล็กน้อยสำหรับที่ข้ามอบให้ท่าน เทพธิดาจะเก็บชีวิตผ่านมาแล้วสิ่งที่มีความสำคัญจะช่วย เพื่อพรชีวิตรุ่งอรุณ ไว้แก่ท่านโอเคครับผมเปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยฮะ Hi-Class ครับตึ้ม ถูกส่งกลับมาที่เมืองฮะ นี่ฮะก็จะเป็นตัว โนวิดฮะให้ status มา100เลยนะให้เยอะมากเลย มีอะไรฮะเป็นตัวสีฟ้าครับ ก็ได้ skill มาเลยนะ Trick Death นะเราไม่ต้องไปเรียนนะ First Aid นะฮะ First Aid กับ Trick Death เนี่ยได้มาเลยฮะ นี่ฮะ First Aid ฮะปึ๊บปึ๊บ Trick Death ฮะ ยืนบังทำไมครับปึ๊บนอนฮะแกล้งตาย โอ้ฟรี100เลยนะได้ค่า status ของ class Hunter มาเลยนะฮะ ได้ฟรี100นะฮะ attack speed ได้ฮิตได้อะไรมาเต็มเลยนะ โอเคครับผมวันนี้ก็ วิธีการเปลี่ยน Hi-Class ฮะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฮะเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปฮะคลิปใครสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้ที่ใต้คลิปฮะวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again ฮะบ๊ายบายจ้า